เราทำมาทั้งหมด 8 ฟอร์มแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราสร้างฟอร์มหน้าแรกกับฟอร์มสารบัญนะครับ ทีนี้เราก็ Project Add Form เราสร้างฟอร์มหน้าแรกก่อน ฟอร์มหน้าแรกนะครับ เราจะใส่ภาพนี่ครับ ฟอร์มหน้าแรกจะตั้งชื่อฟอร์มก่อน First form first ตรงนี้ก็ว่าหน้าแรก แล้วก็พื้นหลังให้เป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ไอคอน Common Graphic ไอคอน เอา Industry จรวดแล้วกัน นี่ครับ แล้วก็อันสุดท้าย นี่ Windows State ต้องเป็น Maximize ทีนี้ภาพนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาจาก Picture เราจะเอาภาพอะไรดีเดี๋ยวเราไปดูในได E เลยครับ อยู่ในรูป เอาลูกดอกบัวแล้วกันครับโอ้รู้สึกว่าภาพจะใหญ่มาก เราจะปรับยังไงดี Auto Redraw True ปรับไม่ได้เลยเพราะว่าใน Picture บอกแล้วว่ามันจะใหญ่ตรงตามภาพเดี๋ยวเราเอาใหม่ เราเปลี่ยนใหม่ ไปที่ Picture เอาภาพใหม่ เอาภาพ เดี๋ยวโปรแกรมเดี๋ยวดูรูปก่อนเลือกรูปก่อนครับเอารูปนี้ก่อนโรงเรียนเทศบาลวัดตลาดพอดีครับ เราลองขยายให้เต็มพอดีครับ แล้วเดี๋ยวเราสร้างปุ่ม 2 ปุ่ม นี่ครับเวลาเราลากไปมันจะมีตัวเลขบอกนะครับเราสามารถบอกได้ นี่ครับ นี่ปุ่มที่หนึ่ง ปุ่มที่หนึ่งเราตั้งชื่อว่า cmd entry นะครับ แล้วก็ เข้าโปรแกรม แล้วถ้ามันเกินแล้วก็ขยายครับ ปุ่มนี้ cmd exit exit ออกโปรแกรม แล้วทีนี้เราจะให้ใส่สี สีนี้เป็นสีเขียวเข้าเขียวไปที่สไตล์ เลือกกราฟิก ตรงนี้ก็ไปที่สไตล์ เลือกกราฟิก อันนี้สีต้องเปลี่ยนเป็นสีแดงเพราะออก อันนี้ต้องเป็นสีเขียวเพราะเข้า นี่นะครับ ทีนี้เราก็ได้ฟอร์ม first ละหน้าแรกแล้วเอา save ก่อน ฟอร์มต่อไปจะเป็นฟอร์ม รายการครับ ก็ project add form ตั้งชื่อก่อน frm เป็นภาษาไทย frm index
นั่นออกกำลังกาย
นี่
ยกหมา
แล้วก็สีพื้น สี เหลือง แล้วคำอธิบาย
ยกแม่
หน้าสารบัญ แล้วก็ไอคอนครับ เราก็ไปที่ ที่งาน VB ก็มี
วันนี้เจอ29คน ตาย3 มันเจอในปริมาณที่มันเจอทุกวัน
ไอคอน นี่ นะครับ
เจอในปริมาณที่มันเจอทุกวัน
แล้วก็ Windows State ก็ต้อง Maximize ทีนี้ เรามีรายการทั้งหมด นะครับ 8 รายการรวมทั้งหน้าแรกด้วย เราก็ ใส่ Command Button นี่ครับ อันนี้ก็ cmd 1 นะครับ ตรงนี้ก็เขียนว่า form 1ทีนี้เราก็ ทำอันต่อไป ครับ สังเกตดูนะครับว่าจะให้เท่ากันไหม อันแรก high 315 อันที่2 high 315 เท่ากันเลย แล้วนี้ดูความกว้าง width ครับ 1215 1215 นะครับ เท่ากัน ทีนี้ถ้าเกิดบอกว่า ไม่อยากจะวาดใหม่อยาก copy ได้ไหมได้ครับ copy page นะครับ copy อีก page copy อีก page copy อีก สังเกตดูไอ้ชื่อเราถ้าเรา copy มาชื่อบนไม่เหมือนกันหมดนะครับ ไม่มีคำ1 2แล้ว เพจ นี่ก็ นี่ครับ ที่ตรงนี้เห็นไหมครับจะเป็น command 1ตรงนี้ command 1ตลอดเหมือนกันตลอดเพราะว่าตะกี้บอกเป็น array ใช่ไหมเพราะนั้น เราต้องเปลี่ยนให้หมดครับอันนี้ต้องเป็น cmd 2อ้าวเป็นภาษาไทย อันนี้ก็เป็น cmd 3นี่เป็น cmd 4อันนี้เป็น 5นี่เป็น CMD 6นี่เป็น CMD 6 6นี่เป็น CMD 7นี่เป็น CMD 8นี่เป็น CMD Axis นี่ครับ แล้วทีนี้เราก็มาเปลี่ยนนี้เป็นภาษาไทย Form 2เดี๋ยวเรา copy มาก่อน 3 4 5 6 7 8ออกนะครับ แล้วทีนี้ทุกตัวจะต้องเปลี่ยนเป็นกราฟิกเราเซตนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ ออกนี่เราควรจะเป็นสีแดงครับ ฟอร์มหนึ่ง เอาเลือกเลยเอาสีลาย สีแสด ฟอร์มสอง สีเหลือง ฟอร์มสาม สีเขียว ฟอร์มสี่ สีฟ้า ฟอร์ม 5 สีน้ำเงิน ฟอร์ม 6 สีม่วง ฟอร์ม 7 สีแสด ฟอร์ม 8 สีน้ำเงินเข้มนี่ครับ แล้วทีนี้ตรงนี้เราเขียนว่า หน้าสารบัญ แล้วเราก็ไปทำให้ฟอนต์ตัวใหญ่หน่อยครับ แล้วทีนี้เราก็ใส่ component นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ตัวสุดท้ายจริงๆแล้ว นี่คือ status bar ก็มาวาดนะครับ ใน status bar นั้นเราสามารถใส่คำอธิบายอะไรก็ได้ในนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ เริ่มแต่อันนี้ชื่อ form index นะครับ ที่ form first เราก็ต้องว่านี่ครับ frm frm index dot show นี่ครับ แล้วก็พอ index show แล้วก็เราก็ต้องปิดตัวเอง ปิดนี้เอง นี่ครับ unload me นะครับ แล้วทีนี้ออกโปรแกรม ก็ end เลยครับ จบคำเดียวเลย หรือจะ unload me ก็ได้นะครับ ทีนี้พอเปิดหน้านี้ไปเดี๋ยวเราต้องเซตให้เป็น form first ก่อน นี่ครับ ทีนี้พอมาหน้านี้ form 1 show แล้วก็พิมพ์เลย frm 1 dot sh space bar แล้วก็เปิดฟอร์ม 1 แล้วก็เป็นไงครับ unload me นี่ต้องปิดตัวเอง นะครับ ทีนี้เราก็ก๊อปเลย แล้วก็วางนะครับ เปลี่ยนเป็นฟอร์ม2นี่เป็นฟอร์ม3เปลี่ยนเป็นฟอร์ม4อันนี้เปลี่ยนเป็นฟอร์ม5นี่เปลี่ยนเป็นฟอร์ม6นี่เปลี่ยนเป็นฟอร์ม7อันนี้เปลี่ยนเป็นฟอร์ม8อันนี้ form index ครับ form first ครับ แล้วออกไปหน้าฟอร์มแรก นะครับแล้วก็ปิด ทีนี้แต่ละฟอร์มเดี๋ยว ย่อครับ save ก่อน อันนี้ form index save ไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน แต่ละฟอร์ม นะครับ เราก็ต้อง วาดปุ่ม ชื่อว่า cnd exit คือออกครับ ออก แล้วไปที่ style แล้วก็ใส่สีเป็นสีแดง สื่อให้รู้ว่านะครับออก อันนี้ก็คือ พิมพ์ว่า form index dot show แล้วก็ unload me นี่ครับ form index dot show unload me ทีนี้เราก็ก๊อปอันนี้ครับ ไปใส่หน้าฟอร์ม2 page แล้วก็ใส่อีก นี่ครับ แล้วก็ใส่อีก ฟอร์ม5ก็ใส่อีก ฟอร์ม6ใส่อีก
ตั้งเน็ต
ฟอร์ม7ฟอร์ม7ก็ใส่อีก ฟอร์ม8ก็ใส่อีก นี่ก็ลองปิดไปครับ เดี๋ยวใส่โค้ดทีละอัน ทีนี้ก็ Copy Code ครับ ฟอร์ม2ฟอร์ม3ฟอร์ม4ฟอร์ม5ฟอร์ม6ฟอร์ม7ฟอร์ม8 save นะครับ ทีนี้เราก็เริ่มเข้ามาดูได้เลยผลงาน ของเราเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ นี่แหละครับ นี่ ทีนี้การใส่สารบัญใน Status Bar ไปที่ Property ครับ แล้วเราก็ไปที่ Panel Panel คืออันนี้ตัวแรกนี่ครับ Panel นี้เราใส่อะไร เราบอกใส่รูปภาพ ใส่รูปภาพใช่ไหมครับ ไอคอน นี่ครับ rocket นี่ apply เห็นไหมครับ รูปภาพใส่ตรงนี้แหละ นี่ต่อไป insert panel นี่ครับ เราใส่ตรงนี้สัก 3,000 apply โอ้ลืมไปครับ ยกเลิกก่อน เราใส่ที่ panel 2 นี่ครับ 3,000 apply นี่ เราใส่ตรงนี้นี่ว่า โรงเรียน เทศบาล วัดท้าย ตลาด นี่ครับ เราใส่ตรงนี้โรงเรียนเทศบาลวัดท้ายตลาด วิทย์สารลอง apply ดูสิ อ้าวโอ้ลืมว่าโทษที ลืม ต้องเป็น panel 2เผลอทุกทีเลยครับ โทษที อ้าว ทีนี้ใน panel 2เนี่ย เห็นไหมครับ มันไม่พอเราก็เติม 4,000 apply นี่พอแล้ว แล้วก็จัดกลาง apply อะไรเป็น center ยังไม่ center เลย ไม่ยอม center ให้ เอาจัดใหม่ครับ เปิดทุกทีเป็น panel 1ทุกที นี่เป็นเสร็จกลางแล้ว นี้ต่อไปเราจะ insert panel เราอันที่2ให้เป็นเวลา time apply นะครับอันที่2ก็จัดเป็นกลางสักหน่อย นี่ ต่อไปเราจะ insert panel อีก การ insert นะครับ เราจะต้องกดเป็นหลังสุดก่อนนะ panel 3 นี้เราจะให้เป็นเขาเรียกว่าเครดิตเรา เราใส่ไปเลยสัก 5,000 apply แล้วก็เลื่อนมาที่ 4 เหมือนเดิม พิมพ์เลย ผิด นะครับนี้ลองดู พอดีเป๊ะเลย นะจัดกลางหน่อย พอดีเลยครับ อันสุดท้าย panel สุดท้ายนี้ insert panel นะครับ เอา 3,000 อ้าวผิดอีกแล้ว คอยลืมตรงนี้เลยครับเนี่ย นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ นะครับอันแรกเนี่ย เราใส่ 3,000 พอดีเลย นะครับ แต่จัดกลาง ได้ไหมนี่ อ๋อตัวรูปภาพไม่จัดกลางให้ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยโอเค นะครับ ทีนี้ เราก็ จะเซฟ แล้วก็ลองรันเห็นไหมครับเข้าโปรแกรม นี่มาหน้านี้เลย ฟอร์ม 1ออก ฟอร์ม 2ออก ฟอร์ม 3อุ้ยออก ฟอร์ม 4ออก ฟอร์ม 5ออก ฟอร์ม 6ออกเอาฟอร์ม 6ไม่นั่น ฟอร์ม 7ออก ฟอร์ม 8 ซ้ำกันฮะ ฟอร์ม 8 ออก ฟอร์ม 7 ออก ฟอร์ม 6 อ๋อ ฟอร์ม 6 เราไม่ได้ตั้งค่า ให้ maximize ครับ เรียบร้อยครับ ก็เป็นอัน เสร็จนะครับในการ เรียน component ต่างๆ และลองสร้างฟอร์ม หน้าแรก ครับ แล้วก็ฟอร์มสารบัญ แบบง่ายๆดูนะครับ